สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมา React Ticket to Heaven นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราดูไปแล้วในฮอนะคะ ก็คือดูพร้อมกับเพื่อนๆเลย แต่ว่าเราดูในฮอเพราะว่าไปงาน GMM 25 มานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ React กันนะคะ ไปดูกันเลย
ข้าแต่พระเจ้า โปรดรับฟังคำอธิษฐานของลูก หากคำวิงวอนนี้เป็นจริง โปรดให้ลูกได้พบกับพ่อและแม่ของลูกอีกครั้งในดินแดนสวรรค์
แทนรัก ก็จะสามารถขึ้นไปบนนั้นได้
คุณพ่อครับ ถ้าผมชอบผู้ชาย จะยังได้ไปสวรรค์อยู่ไหมครับ
พ่อฝากแทนรักเป็นเพื่อนบาสเขาหน่อย เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในเขตบ้านเนนกับพวกเรา ถึงแม้ว่าเขาอ่ะ
เจมส์หล่อมาก
จะไม่ใช่เด็กเณร แต่พ่อก็อยากให้แทนรัก
โอ้ยคนน่ารักเลยอะ
ดูแลและพาเขากลับสู่เส้นทางของพระเจ้า
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะ
ได้ข่าวว่าแม่มึงติดคุกเพราะมึงเป็นตุ๊ดเหรอวะ
ไม่น่ารักเลยนะคะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
อย่าบูบี้กัน
จะยุ่งอะไร กูถามจริง พระเจ้าให้อะไรมึงบ้างวะ
ถ้ามึงเชื่อ มึงก็จะรู้ ถ้าไม่รู้อ่ะ แสดงว่ามึงอ่ะ ยังเชื่อไม่มากพอ
จบม.6 ไปเป็นเณรต่อจริงเหรอ
กูเห็นตัวเองอย่างนั้น แล้วกูก็คงบวชเลย
และเธอยังอยากจะไปสวรรค์ ไปพบพ่อแม่ของเธออยู่หรือเปล่าล่ะ รู้ใช่ไหม ว่าพระเจ้ารักและให้อิสระเธอเสมอ จะทำดีหรือทำชั่ว ก็ลองคิดเอา
ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์โปรดประทานพละกำลังให้ลูกผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ ลูกไม่รู้แล้วว่าลูกควรต้องรู้สึกอย่างไร
ถ้าพระเจ้าไม่เลือกให้ เดี๋ยวเราเลือกให้เอง
ถ้าลูกเป็นคนบาป แล้วพระองค์จะให้อภัยลูกไหม
เลิกทำลายอนาคตของตัวเองได้แล้ว
มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีได้ไหมวะ บ้านกูขอร้องอ่ะ
มึงคิดจริงๆเหรอพระเจ้าช่วยอะไรมึงได้อะ
มโนธรรมของเธอยังเหลืออยู่บ้างไหม
อืมสงสารลูกอ่ะ
ถ้าพระเจ้าไม่อยากให้เรารักกัน โลกนี้จะมีพระเจ้าไปทำไมวะ กูจะกลับมารักพระเจ้าได้จริง
อืม
ได้ดิ ถ้าเราเชื่อมากพออะ
มึงว่าข้างบนนั้นจะมีที่เราสองคนปะวะ
ดี โอ้ย
เซรั่มลดฝ้าจุดด่างดำที่อีสานที่มีงานวิจัยของแชมป์
จบแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าเป็น pilot ที่ดีมาก เป็นเรื่องที่ดีมาก ขนาดแค่ pilot อะแล้วเรารู้แบบว่า น้องเขามีเวลาถ่ายทำแค่วันเดียวอะแล้วไปเวิร์กช็อปอีก1วันคือแบบเก่งกันมากๆเลยอะคือแบบ ขนาดเราแค่แบบว่า เราดู pilot แค่นี้เรายังแบบ รู้สึกอินอะรู้สึกว่า สงสาร <laughs> สงสารลูก <laughs> โอ๊ย นั่นแหละ ทุกคน เราไม่รู้ว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะออกมาตอนไหน แต่ว่า เราจะคอยติดตามนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> ทุกคนอย่าลืมไปดู pilot นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อย่าลืมไปดู pilot นะคะ ดีจริงๆนะ ดีจริงๆ คือสื่อถึงอารมณ์แบบได้ดีมากๆ โฟร์ทเรื่องนี้คือ สื่ออารมณ์ได้ดีมากๆ แล้วแบบ มันเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่ด้วยความที่แบบว่ามัน ต้องเล่นกับทั้งแบบความเชื่อความศรัทธาอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ เนาะ คือเราก็แบบว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทางด้านความเชื่อทางด้านนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เราดูแล้วรู้สึกว่าแบบ เครียดอะ แล้วตอนดูสั่งก็คือโฟร์ทบอกว่าให้เตรียมทิชชู่ก็คือสงสัยต้องเตรียมทิชชู่แล้วแหละ เพราะว่า สงสารลูก <laughs> ตอนนี้ลูกน่าจะร้องไห้หนักมากอะ แบบ นะ โอเค ไปแหละ บ๊ายบาย